ใครมีมะกรูดมาแลกมะนาวใครมีลูกสาวแล้วมาแลกลูกเขยเอาวะเอาเว้ยลูกเขยกองยาวตะละ ไปกันต่อ ค่าสินสอดไหมนะนั่นแน่ แกล้งเรากันตลอดเลย ไม่บอกหรอก ใครมีมะกรูดมาแลกมะนาวใครมีลูกสาวแล้วมาแลกลูกเขยเอาวะเอาเว้ยลูกเขยกองยาวตะละ ไปกันต่อ ค่าสินสอดไหมนะนั่นแน่ แกล้งเรากันตลอดเลย ไม่บอกหรอก ใครมีมะกรูดมาแลกมะนาวใครมีลูกสาวแล้วมาแลกลูกเขยเอาวะเอาเว้ยลูกเขยกองยาวตะละ ไปกันต่อ ค่าสินสอดไหมนะนั่นแน่ แกล้งเรากันตลอดเลย ไม่บอกหรอก ใครมีมะกรูดมาแลกมะนาวใครมีลูกสาวแล้วมาแลกลูกเขยเอาวะเอาเว้ยลูกเขยกองยาวตะละ ไปกันต่อ ค่าสินสอดไหมนะนั่นแน่ แกล้งเรากันตลอดเลย ไม่บอกหรอก